สวัสดีครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการ บันทึกนะครับไฟล์งาน powerpoint ไม่ให้ตัว อักษรเคลื่อนย้ายได้นะครับ หรือว่าตัวอักษรเพี้ยนนั่นเองนะครับโดยปกติแล้วนะครับเวลาเราทำงานนะครับเราจะจัดแต่งข้อความไว้อย่างสวยงามนะครับ แต่พอเวลาเราเซฟนะครับแล้วไปเปิดกับเครื่องอื่นนะครับมันมักจะเพี้ยนนะครับ มันจะเพี้ยนเหมือนลักษณะนี้นะครับตัวหนังสือที่เราได้จัดแต่งเอาไว้นะครับ จะเคลื่อนย้ายหมดเลยนะครับ สาเหตุก็มาจากเครื่องที่เราไปเปิดนั้นนะครับไม่มีฟอนต์ แบบที่เรา ได้ตกแต่งเอาไว้นะครับ เลยเกิดการเพี้ยนของตัวอักษร ใน powerpoint นะครับในโปรแกรม Word นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมมีวิธีการแก้ปัญหานะครับโดยการบันทึกแบบฝังฟอนต์นะครับ การบันทึกแบบฝังฟอนต์นะครับ เราก็สามารถใช้ได้กับ powerpoint ใช้ได้กับโปรแกรม Word เช่นกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการกันนะครับ หลังจากที่เราทำงาน เสร็จแล้วนะครับตกแต่งเรียบร้อยสวยงามแล้วนะครับ เราก็จะบันทึกแต่ว่าก่อนที่เราจะบันทึกนะครับ ให้เราไปที่เมนูไฟล์ แล้วมาที่ คำสั่งตัวเลือกนะครับ จากนั้นไปที่หัวข้อบันทึก แล้วมาดูตรงนี้นะครับ ฝังฟอนต์ในไฟล์นะครับตัวนี้ให้เราติ๊กถูกขึ้นมานะครับและจะมี2ตัวเลือกให้เราเลือก ตัวแรกนะครับฝังอักขระที่ใช้ในการนำเสนอเท่านั้นนะครับดีที่สุดสำหรับการลดขนาดไฟล์ ตัวนี้นะครับจะเป็นการฝัง ลักษณะของฟอนต์ที่เราตกแต่งเอาไว้นะครับไม่ให้มันเปลี่ยนแปลงไป แต่ ไม่สามารถมาแก้ไขฟอนต์ใหม่ได้นะครับ ส่วนตัวข้างล่างนี้นะครับ ฝังอักขระทั้งหมดดีที่สุดสำหรับการแก้ไขโดยผู้อื่นถ้าเราเลือกตัวนี้นะครับก็คือเราจะฝัง รูปแบบฟอนต์นี้เอาไว้นะครับและผู้อื่นเวลาเปิดใช้งานก็สามารถแก้ไขได้ ผมแนะนำให้ใช้ตัวข้างล่างนี้นะครับ หลังจากที่เราเลือกแล้วนะครับกดตกลง เสร็จแล้วครับ ทีนี้เราก็สามารถบันทึกได้ปกติแล้วก็สามารถนำไปเปิดกับเครื่องอื่นฟอนต์ก็จะไม่เพี้ยนนะครับรูปแบบลักษณะก็จะคงเดิม แบบนี้ที่เราได้เตรียมเอาไว้ ทีนี้เราก็จะเซฟนะครับเพื่อเอาไปใช้งานนะครับจากนั้นเราไปที่เมนูไฟล์ ผมจะเลือกคำว่าบันทึกเป็นนะครับ เพราะว่าเป็นไฟล์ที่ผมบันทึกเอาไว้แล้วนะครับ ผมจะบันทึกไว้ที่ Desktop นะครับ วิธีเลือกบันทึกแบบฝังฟอนต์นะครับ มี 2 วิธีเมื่อกี้นะครับ และอีกวิธีหนึ่งนะครับ ตอนที่เรากดบันทึกนะครับ เราสามารถมาเลือกตรงเครื่องมือนี้ได้นะครับ โดยให้เรามาคลิกที่เครื่องมือ ตัวเลือกการบันทึก ครับเราก็จะมาหน้าต่างนี้เช่นกันนะครับ ผมจะบอกไว้ทั้ง 2 วิธีนะครับ แล้วก็อยู่ในหัวข้อบันทึกอยู่แล้วนะครับ ก็มาติ๊กตรงฝังฟอนต์ในไฟล์ เลือกตัวข้างล่างฝังอักขระทั้งหมดนะครับ ใช้วิธีนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ กดตกลง ทีนี้นะครับเราก็บันทึกไว้ที่เดสก์ท็อป ครับสำหรับขั้นตอนการบันทึกไม่ให้ตัวหนังสือเพี้ยนหรือเคลื่อนนะครับ ก็มีเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ